สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้า
มามานี่ ของแซ่บอีกแล้วเด้อ เด้อ ของแซ่บ
ของแซ่บ
หมากม่วง ส้มหมากม่วง
เป็นตาแซ่บแท้นี่กะ แจ่วก็เป็น
หมากม่วงเหลือง ม่วงมัน
อ่ะ สุดจ้า
แซ่บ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  มาเด้อ มากินส้มนำแม่หมอนเด้อ มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนนี่แหละเนาะ
แดดฮ้อนอีหลี
นี่สุดจ้า
ก็เลยอยากกินส้มมันซื่นปาก
เอ้า บ่เอาได้ลูก บ่เอาของเฒ่าเด้อ
มันจะเอาหยัง เดี๋ยวสิปาดให้
สิคั่วใส่ถ้วยแจ่ว
เออ
เดี๋ยวทั่วเคยสิแก้วได้ เขาจะได้ม่วงปาดให้ มันเป็นกินเป็นกัดแล้ว
เป็น
เอา เอา เอา
มัมๆ อ่ะ มัมมัม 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 แซ่บแซ่บ
โลหนึ่ง 18,000
อันนี้กะ
เพิ่ม
แจ่วก็เป็นตาแซ่บค่ะ แจ่วก็หอม
โล 15 เพิ่มพันโล 15 วันนี้ขึ้นราคาอีกแล้ว แต่ขายบ่คือกันได้ หม่องหนึ่ง 15 หม่องหนึ่ง 18 ข่อยสิไปซื้อ หม่องข่อยเคยซื้อ 15 ข่อยเลี้ยวเบิ่งข่อยไปซื้อ สิเอาจักโล โอ้ย ก็เอาสำลำโลเลยแหละ มากินส้มว่ะ เดี๋ยวติดมันกายน้อยนึง ก็เลย 18,000 นั่นนี่นะ กายโลนะ เอ้ย ซื้อหลวงซื้อหลาย
ซื้อไป
ซื้อมาแล้วปะไว้ให้มันสุก มันหวานหวานแซ่บๆ ดังม่วงนะ
ม่วงมันนี่นะ
มันบ่แม่นม่วงมันใด
ม่วง
ถ้ามันดิบมันก็ส้ม แต่แบบถ้ามันส่ำนี่นะมันเหิม มันเหิมแล้วนี่บ่ส้มนะ มันแซ่บ มันกรอบ
กินบ่
มันบ่แม่นได้เขียวเสวย มะม่วงต้นนี่แหละ มันทางแนวมันใหญ่ พันธุ์ใหญ่ มะม่วงเข้ามาแต่จีน
เออ อยากกินเนี่ย เธออยากกินมะม่วง เธออยากกินมันเผา เอ้า
กัดเป็นบ่ฮะ
เป็น
เดี๋ยวเต็มปากเลย
เอากินได้ไหม คุยได้ไหม แจ่วฮะ คุยได้ไหม
เนี่ย ตัว
กินได้ไหม แอร์บ่อยากบ่ ฮะ
มาเด้อจ้า
บ่อยากส้มบ่
กินโลด
เฒ่าแล้วแฮงกินส้ม วิตามินซี เขาแฮงให้กินส้ม
บัดบ่กินก็กิน บัดบ่กินก็กิน
บัดอยากก็อยากบ่ บัดบ่อยากก็บ่อยากส้ม
บ่อยากบ่อยาก
เออ
บัดอยากก็จะกิน
เออ แซ่บแซ่บ
โอ้ย
มาได้ไหม มากิน กินบ่
มันน้ำยา
อัน
พ่อจอมยวน
ปวดหัว
แม่จอมยุง อันนี้พ่อจอมยวนแม่นบ่ อันนั้นแม่จอมยุง
นี่ก็ปั้มกันอยู่เฮือนนี่ก็ได้
ลูกหลานมันก็เป็นแนวนี้แล้ว
แต่อยู่นำแม่เฒ่าแล้วบ่เป็นหยังได้ อยู่นำแม่นะ
ไม่เฒ่าไปใส่
มากินกินบัดนี้มาเด้อ
ไม่เฒ่านอนบ่
FC มาทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ
เด้อจ้า แม่เฒ่าอะออกไปเก็บ
กินส้มมะม่วงเด้อ
ออกไปหน้าไปเก็บถ่าน
ทางกรุงเทพกรุงไทยมาเด้อกินน้ำแม่หมอนเด้อ
เก็บสันหัวลาเห็ดนะ
อืมอืม
ส้ม แซ่บๆ
บ่ได้กินเนาะ แซ่บ
พอได้กินมันผสม มากินบ่อยๆ
ถ้าเป็นมะขามกับมะขามกลางๆเนาะ
แม่ต้องไปถ่ายไปเอิญแม่ต้องมากินเนาะ
ไปเก็บทาน
ไปเก็บถ่านอยู่หน้าถัดเตี้ย
โอ้ไปเก็บถ่าน นางสมเจ <laughs> มานั่งบอกแบบ
อันไหนลูกอันไหนอันไหน ยันยันยัน
มัน
นางชอบคนเผาถ่านบ่
หัวเพิ่น
หัวเพิ่นเผา
ไปเก็บถ่านเข้าหันบ่เดี๋ยวนี้
ถ่านโต๊ะเขาบ่เอาไง
โอ้ถ่านโต๊ะเขาถิ่ม
แม่นถ่านตัวน้อยๆ
ถ่านมุนเก็บมาไว้ดัง ไปกับไผ
รับเถาเตี้ยฮะ อืม
ย่างฟ้าให้มันลิ้นเลือดอะไรอ่ะ
อืม
ให้มันลิ้นเลือดตัวนี้
เอาละ อ้าวทูทำนี่เลยฮะหักษายาก
เออ
สายยากได้สำ
เวลาพอเข่าออกมานั่นถ้ามีแกงมีหยังหั่น
ความ
เมื่อนั้นได้มันอันความมันหาใครแต่มันบ่ฮ้อน บัดฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ บัดหนาวก็หนาวหนาว
ฮ้อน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 
อืม
ฮ้อนมาเริ่มฮ้อนมาเริ่ม บ่ายโมงละ
บ่ายโมงบ่กัน แดดบ่ายโมง
พอดีบ่ายโมง แดดจ้ะเลย ใบตองกล้วยจนแห้ง
ฮ้อนผมบ่มีลมเนาะ
เออฮ้อนบ่มีลม
ฮ้อนสงัดนะ
แหละมันแดดบ่มีลมมาสั่นซะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม อ่ะ ตะปอกบ่กิน
คนเฮาต้องให้มีธาตุส้มธาตุหวาน
หวาน
ในการ์ตูน
ถาดสมถาดหวาน
อาหารหวานอาหารคาว
อืม
กินของคาวหรือคือกินของหวานกินของหวานแล้วกินส้มใส่
มันจะอันนั้นก็ อันอาหารห้าหมู่บ่
เออมันจะครบหาหมู่
เอออาหารห้าหมู่
อาหารห้าหมู่
โอ้ย ดึงสาดไม่เถาอะ อืม อืม
ก่อนลงล่างนะ ความคิดของเพิ่น
เอออย่าแก้ว่ามันมีโป่งเลยจะถิ่มลง
เออ
แนวคิดนะแน่นั่น
เออ
อืม
เอาถิ่มโทรศัพท์เถามาจนหน้าแตก
อืม
ข้าวเดียวได้จับข้าวเดียวหนึ่งเครื่องเขาป้าแบบนี้
อืม
คานไปเลยก็ถิ่มลงโลด แตกเบิดโทรศัพท์เรา
อืม แตกกันหนามันนั่นซื่อๆสิหรือว่าแตก
อ๋อ จอทางในโดนแล้วแตก
จ้า
350,000เรา
ไปเฮ็ดให้เราบ่เลย
เออได้เงินแล้วจะยำได้
ป้า
เครื่องโทร
เราก็อยากให้นะฮะบ่โทรได้แต่ว่ามันบ่งามหั่นนะ
เออ
อย่า
ได้แต่ว่าเป็นแทรกเนาะ
อย่าดึง
ได้ลูกเขาเห็นมันอยู่เด็กน้อยบ่ฮู้ความ
อืม
บ่ฮู้ความก็เฮาผู้เป็นแม่เด้รับผิดชอบ
อ่าฮะ
อืม เขาบ่คิดเด้อ อันเขาว่าเออยาดอกสิแป้งเองดอกเด็กน้อยบ่จักความก็ใครอยู่นั่นบ่อันนี้หมู่สิเซยบ่เว้าหยังนี่ดิมันก็เฮา
เราก็อยากให้นั่นของเราหากับเปลี่ยน
ให้แล้ว
อยากให้แล้วเรียนตัวเองเฮ็ด ข้าวเดียวหนึ่งได้มันคานกระดับกระดับไปหาข้าวเดียวหนึ่ง
แซ่บเว้ย หม่วงมันนะ
แจ่วก็แซ่บ
แจ่วก็แซ่บ แจ่วตำกินแต่มื้อนั้นเลยนี่ ยั่งอยู่นี่ แต่เฮากินสมมื้อนะโห
บ่
อืม
แจ่วนี่หาตำเพิงแห้งแซ่บนะ
อืม
เดี๋ยวกินสม มันเขาเนื้อเขาหนัง
อืม บ่แม่นแล้วว่าแจ่วเก่าหั่นเราไว้หั่น อันใส่ตู้เย็นไว้นะเอาออกมาหั่น
แจ่วเก่า เฮากินบ่เบิดเฮาเข้าไว้ตู้
อืม ก็ยังแซ่บอยู่
แล้วเฮาก็กินอีก
มันบ่เสียคุณ ตู้เนี่ย
นี่เอาให้ไหม เจีย
มีหยังก็จะป้อนลงป้อนจนเบิดเลยอ่ะ แซ่บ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  เอากินหลายบ่ได้เพิ่นยังอันนั้นอยู่
เฮีย
ท้องเพิ่นยังอันนั้นอยู่
ก็
เพราะว่าเพิ่นกินนม
แกล้งมัน ขี้แกล้งมัน มันขี้แกล้งเล็กน้อย มันสิย่างมันสิยืน เป็นแบบนั้นแหละ
อันยังกินนมแม่อยู่แม่ก็ระวังกินแล้วมันอากาศร้อนพร้อม มันออกในนมเด้
อืม
แม่กินยังมันเลยกินเบิด
แล้วมึงหันดูเต้าอันนั้นอยู่บ่ มึงหันดูเต้าอันนั้นอยู่บ่
เต้าอันนั้นฮะ
ดูเต้าฮะ
บ่ดู
แล้วรถมึงไปใช้บ่ได้ ฉันบอกไปเลย
นั่นแหละจังหวะ
กินแต่นมแม่ กินแนวอื่น
ไปใช้บ่ได้ ป้าให้แม่เอาก็บ่ได้ ลูกมึงบ่ดูเต้า ตายโลดบาดนี้ ไปหา
แล้วมันยังว่าสบายเนาะ
ได้สิได้ไปหาเงินหาคำ
ให้กินก็ได้
มันได้ปีปลายแล้วจะเสียงออก เดือนหน้านี่วันที่ 6 มันก็ได้ปีหนึ่ง
สิฮอดปีแล้วบ่
11 เดือน
คันมันกินข้าวนะ เอาออกนมก็ได้ บ่เป็นหยัง มันกินบ่ข้าว
กิน
กินได้อยู่บ่ ถ้ามันกินข้าวนะ ฮอดปีออกโลด บักน้อยกูได้ 11 เดือนนะออกนม 11 เดือนแล้วไอ้น้อยฮะ
เอื้อยมันก็ปีหนึ่ง เอื้อยมันค่ะ
อันเด็กน้อยกินข้าวแล้วออกนมง่าย แม้นว่ามันสิหยอดไปกินนมกัน อ้วนขึ้นมาผักนี่ แบบเดียวกับตะเมฆนั่นแหละ เท่าไอ้น้อยนะ คือกันคัก คือระบาวมันคัก
ฮอดเลย
ลอกระบาวมันคัก
ตุ่ม
สมัครแจ่วพี่น้อง มันหวานแซ่บ มะม่วงก็หวานมัน แจ่วก็แซ่บ ใส่หัวหอมหัวหยังแซ่บ
มันสิถืกมือนะ มือจะซื้อนั่นนะลูก อย่าดึง
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า เดี๋ยว
โอเค บาย
จ้า บ๊ายบาย